มากันอีกแล้วครับผมกับอาการพัดลมไม่ส่ายนะครับผมกดส่ายแล้วมีเสียง ดังกึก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 นะครับผมเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงคลิปนี้มีคำตอบอ่าก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มพาเลาะนะครับ ก็อยู่ในช่วงซ่อมเองได้บายตั้มพาเลาะนะครับผมวันนี้มาตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับผม ได้คอมเมนต์ถามเข้ามาว่า เวลากดส่ายแล้วพัดลมไม่ส่ายนะครับแล้วมีเสียงดังกึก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 นะครับผม มันเกิดจากอะไรนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนอื่นเราก็ ทำการรื้อเลยครับ ส่วนมากนะครับอาการที่ดังกึกกึกกึกแล้วพัดลมไม่ส่ายนะครับผม สาเหตุมันเกิดมาจากไอ้ตัวสีขาวๆนี่นะครับ มันคือกระปุกเฟืองส่ายนั่นเองครับผมส่วนการแก้ไขเบื้องต้นของผมกับไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้นะครับตัวสีแดงเนี่ยครับผม ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผมเนื่องจากว่า มันสามารถแก้ไขได้โดยการหมุนนะครับ หมุนตัวล็อกตรงที่ดึงล็อกขึ้นหรือว่าล็อกส่ายหรือให้มันส่ายหรือไม่ให้มันส่ายนะครับ ตัวนั้นมันไม่ลงล็อกนะครับผม มันเลยทำให้ เกิดอาการ ปีนของเฟืองนะครับผมแต่ที่ตัวนี้ผมแก้ไขเบื้องต้นไปก่อนเนื่องจากว่าอะไหล่ของผมยังไม่มานะครับผมผมก็เลย ทำใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับผมส่วนท่านผู้ชมที่อยากแก้ไขด้วยตนเองนะครับ ก็แนะนำนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเจ้ากระปุกเฟืองส่ายเนี่ยครับโดยการเทียบตัวอย่าง จากตัวเดิมที่ ถอดออกมานะครับ ว่ามันเป็นแบบ พลาสติกหรือว่าเป็นแบบโลหะนะครับผมมันจะมี หลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับผม จากที่ที่ที่ผมเคยเปลี่ยนมานะครับ ก็จะมีแบบพลาสติก ทั้งตัวเลยนะครับเหมือนตัวที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ จะมีแบบ ที่เป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอารูปขึ้นให้ดูนะครับว่าเจ้ากระปุกเฟืองส่ายนี่หน้าตามันเป็นยังไงนะครับผม มันก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับจะมีตัวพลาสติกแล้วก็ตัวโลหะนะครับ ส่วนวิธีการใส่นะครับผมก็ไม่ยากครับก่อนใส่เราต้องอัดจระบีหน่อยนะครับเผื่อ ทางโรงงานหรือว่าร้านค้านะครับเขาอาจจะไม่ได้อัดจระบีมาให้นะครับเราก็ทำการ ใส่จระบีเข้าไปในรูตรงที่มีเฟืองนะครับผมใส่จระบีเข้าไปเพื่อให้เกิดการหล่อลื่นอยู่ข้างในนะครับเพื่อลดการสึกหรอในระยะยาวนะครับผม แล้วก็ลดเสียงได้ด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นแบบง่ายแสนง่ายนะครับท่านหญิงท่านชายก็ สามารถนะครับซ่อมบำรุงเปลี่ยนด้วยตนเองได้เหมือนเดิมนะครับผมกับสไตล์ ซ่อมเองได้บายตั้มพาเลาะนะครับผม เน้นให้ท่านผู้ชมทำเองได้ทำเป็นได้นะครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า เศรษฐกิจ ของประเทศเราเมืองเรานะครับ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ประหยัดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผม ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนะครับ แชร์ประสบการณ์ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ผมพอจะมีสามารถแบ่งปันความรู้ให้กับท่านผู้ชมได้นะครับผม ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝาก ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้ ไปซ่อมบำรุงหรือแก้ไขพัดลมของท่านเองนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อะไรมากมายนะครับ สามารถทำเองได้ด้วยตนเองนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านไหนมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพัดลมหรืออยากสอบถามอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ตั้มพาเลาะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ